อัปเดต จากวันนั้นถึงวันนี้ ที่บอกว่าด่างๆ ตัวใหญ่ขึ้นมา แต่เหลือแค่รอย นิดๆหน่อยๆนะผม น่าจะเป็นกล้วยป่าครับ วันนั้นเจอมาเจอต้นประมาณนี้ ที่บอกว่า มีเหมือนรอยด่างประมาณนี้ครับผม แต่ตอนนี้เนี่ย เหลือแค่รอยนิดๆหน่อยๆ ไม่ด่างครับ ด่างออกเหลือง ตัวนี้จะด่างออกเหลืองนิดนึงนะครับผม นี่ก็เริ่มเหลืองเริ่มด่าง นี่เหลืองมากเลยตัวนี้ <laughs> ตัวนี้จะเหลืองมาก อ่าตัวนี้จะเป็นเหมือน เหมือนด่าง แต่ไม่ใช่ด่าง อาจจะแห้งหรือเปล่านี่ นี่ดูตัวนี้ ตัวนี้ นี่รอยแบบสุดยอดมากเลยครับผม น่าจะราคาแพงกว่าด่างอีก เพราะว่า สุดยอดเรื่อง ร่องรอย การกิน อ่า <coughs> สรุปว่าด่างหนึ่งใบ ใช่ไหม อืม ใช่ด่างไหมนี่ อืม อัปเดตนะครับผม อ่าดูต้นนี้บ้าง ต้นนี้ก็มีใบ เป็นรอย นิดๆหน่อยๆ โอ้นี่ด่างของแท้ไม่ให้ดู ไม่ให้ดูให้ดูแวบๆพอ ข้างในมีอีกไหมนี่ ที่นี่ในป่านะครับผม นี่น่าจะโตมาน่าจะเป็นต้นแบบนี้ โอเคครับ ประมาณนี้ครับผม